สี่สิบสาม นิ้ว QLED Plus Google ที วี และทั้งหมดนี้มาในงบแค่หลักพัน ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด นี่คือ Skyworth สี่สิบสาม คิว หกสิบ ที่มาพร้อมสเปคจัดเต็ม ตัวนี้ Skyworth QLED Plus Smart Google ที วี รุ่น สี่สิบสาม คิว หกสิบเป็นทีวีขนาด
เป็น
สี่สิบสาม นิ้ว ที่เรียกได้ว่าให้สเปคเกินราคา ทั้งภาพระดับ QLED Plus และระบบปฏิบัติการอัจฉริยะหัวใจหลักของรุ่นนี้คือจอ
หัว
QLED Plus นี่คือเทคโนโลยี
ครับ
QLED Generation ล่าสุดที่ให้สีสันที่สดใส คอนทราสต์สมจริง มิติภาพลึกกว่า และก็ยังทนทานต่อสีซีดจางแม้ความละเอียดจะเป็น
แม้
Full HD แต่เมื่อบวกกับเทคโนโลยี เอช ดี อาร์ เท็น และ เอช แอล จีภาพที่ได้มีความแตกต่างของแสงและเงาที่ชัดเจนมากการรับชมที่เหนือระดับจริงๆครับ
ทำให้ ให้
ความสว่างของจอภาพอยู่ที่ สองร้อย นิต และเครื่องนี้ยังมีฟังก์ชัน Eye Care หรือการดูแลสายตาทำให้เราสามารถรับชมได้อย่างสบายตามากยิ่งขึ้นรุ่นนี้ใช้ระบบปฏิบัติการ
ตา ขึ้น
Google ที วี ที่ทุกคนคุ้นเคย เราสามารถเข้าถึงแอปและโหลดแอปมากกว่า หมื่น แอปเลยทีเดียว Netflix YouTube WeTV หรือ
ทั้ง
iQIYI ดูหนังดูละครบอลดูซีรีส์ได้แบบจุใจและใครสายทีวีสดก็ดูผ่านแอป
ดู และ
เอ เอ เอส Play ได้นะครับ ทีวียังสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ผ่านรีโมทแค่พูดใส่รีโมทแบบนี้
ดูหนังตลก
สั่งเปิดแอปหรือค้นหาหนัง ละครทีวี รายการทีวีที่ต้องการดู หรือจะให้น้องร้องเพลงแบบนี้ก็ได้นะ
ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
จัดไปค่ะ ถ้าฉันถูกถาม ถ้าฉันถูกถาม ฉันจะหาคำตอบ ฉันจะหาคำตอบ
และที่เจ๋งก็คือมีฟังก์ชัน Find My Remote สำหรับใครที่ชอบหารีโมทไม่เจอ ต้องเจอฟังก์ชันนี้ หารีโมทกันเจอหรือยังครับ สำหรับใครที่ชอบแชร์หน้าจอมือถือหรือโน้ตบุ๊กก็สบายเลยครับ เพราะมี Multiple Screencast และ Chromecast รองรับทั้ง Android และ iOS โยนจอเล็กขึ้นจอใหญ่ได้อย่างง่ายดายแม้จะเป็นรุ่นเริ่มต้นแต่สเปคภายในดีเกินคาด ใช้ ซี พี ยู สี่ แกน พร้อมแรม หนึ่งจุดห้า กิก และรอม แปด กิกเลยทีเดียว ทำให้การใช้งานทั่วไปการเข้าแอปต่างๆ ลื่นไหลไม่อืด ตัวนี้ให้เสียงมาแบบ Dolby Audio ช่วยสร้างประสบการณ์เสียงแบบโอบล้อม ให้มิติเสียงที่ดีเยี่ยมขึ้นมาก ด้านการเชื่อมต่อก็ให้มาครบครับ มีเอช
ครับ
ดี เอ็ม ไอ ถึง สอง ช่อง ยู เอส บี สอง ช่อง แลน และรองรับ Wi-Fi ทั้ง ห้าจี และ สองจี เลยครับ มาพร้อมกับ Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง สำหรับต่ออุปกรณ์ต่างๆ ใครจะทำเป็นจอร้องคาราโอเกะก็ง่ายมากๆแล้ว เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ Skyworth สี่สิบสาม คิว หกสิบ รุ่นนี้ Smart Google ที
เป็นสมาร์ท
วี ที่ให้ความคุ้มค่าสูงมาก ด้วยราคาที่เบาๆจิบๆ ไปเช็คกันเองที่ตะกร้าหน้าคลิปได้ครับ แต่ได้จอ QLED Plus และระบบ Google ที วี มาพร้อมกัน ถือว่าตอบโจทย์คนที่อยากอัปเกรดจากจอธรรมดา มาสัมผัสประสบการณ์สีสันระดับพรีเมียมในราคาที่เข้าถึงได้ครับ ใครกำลังมองหาทีวี สี่สิบสาม นิ้ว ภาพสวย ฟังก์ชันครบ รับประกันถึง สาม ปีแนะนำรุ่นนี้เลยครับ
ผม
ลองไปดูรายละเอียดสินค้าที่ตะกร้าหน้าคลิปได้เลยนะครับ อ๋อ ใครมีบัตรเครดิตเลือกผ่อนได้ด้วยนะ ชิมเลย